สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 5 ล้านคนวันนี้เราจะมารีวิว Body Care จาก Bath and Body Works กลิ่น Confetti Daydream นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะก็เป็นกลิ่นที่เราไม่ค่อยจะเห็นรีวิวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราซื้อมาเพราะว่าน้องเขาอะลดราคาเยอะมาก แล้วด้วยความสีม่วงอกม่วงใจแพ็กเกจสวยไม่ไหวข้ามไม่ได้ ต้องสอยมาค่ะทุกคน มาดูกันเลยค่ะว่ากลิ่นของเขาจะเป็นยังไงนะคะ มันหอมอะทุกคน คือมันเป็นกลิ่นของความ หอมแบบ หวานหวานนำมาก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวของเบอร์รี่นะคะ ส่วนผสมในโน้ตของเขาก็จะมี ราสเบอร์รี่สดค่ะ ลูกแพรแล้วก็ ดอกไอริสสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดู body cream กับ body lotion กันนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ จะแตกต่างกันในตัวของเนื้อที่เป็นครีมก็จะมีความข้นมากกว่า แล้วก็โลชั่นจะมีความ บางเบามากกว่าค่ะ ส่วนตัวเราจะเป็นคนผิวแห้ง เราก็เลยชอบทาผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมมากกว่าตัวโลชั่นนะคะของ Bath and Body Works และนี่ก็คือความแตกต่างของเนื้อครีมแล้วก็เนื้อโลชั่นนะคะ ในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่เวลาที่เกลี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า ตัวเนื้อครีมจะมีความหนืดมากกว่าโลชั่นค่ะ กลับมาที่เรื่องของกลิ่นนะคะ กลิ่นของเขาก็อย่างที่บอกไปนะคะ มีความ หวานอมเปรี้ยว เราว่ามันฉีดแล้วมันให้ลุคแบบ สาวแสนซน คือสาวสดใสร่าเริง แล้วก็ซุกซนในคราวเดียวกันนะคะ เหมาะกับวันที่ อากาศแจ่มใส เราว่าสามารถใช้ได้ทุกวันนะกลิ่นเนี้ย สามารถเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทุกวัน ฉีดได้ตลอดฉีดได้เรื่อยๆ แต่ส่วนตัวเรามีกลิ่นที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วนั่นก็คือ A Thousand Wish กลิ่นนี้ ก็จะใช้บ่อยรองจาก A Thousand Wish เวลาที่รู้สึกว่าเบื่อๆก็จะมาใช้กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ต้องตุนไว้จริงๆนะ คือชอบมาก เป็นกลิ่นที่เกินความคาดหมายจริงๆนะทุกคน คือถ้าใครยังไม่ลองกลิ่นนี้เราแนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นแนว Fruity Floral นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณใครก็ตามที่หลงเข้ามารับชมรีวิวของเรานะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ หากใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ